จริงๆ ก็รู้สึกว่ายังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่อาจจะต่างตรงที่เราออกมาจาก safe zone ของเราแล้ว เพราะเมื่อก่อนเราเคยมีบ้านหลังหนึ่งที่เป็นหลังที่เราสบายใจ แต่ว่าตอนนี้เราก็มาเผชิญสู่โลกกว้างที่เรารู้สึกว่ามีสิ่งใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยได้แบบเจอ ก็เลยแบบเป็นประสบการณ์ชีวิต เรียกว่าอีกขั้นหนึ่งของการเติบโตมากกว่าค่ะ คิดว่าเหงาค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็คือมีแบบเด็กผู้หญิงอยู่ด้วยกันหลายๆ คนใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็มีความแบบ ก่อนหน้านี้เราจะมีตารางงานที่ต้องไปเจอกันทุกวันตอนนี้เราแทบจะไม่ได้เจอเพื่อนๆเลย ก็รู้สึกคิดถึงอยู่บ้าง แต่ก็เชื่อว่าเพื่อนๆเองก็กำลังไปเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ ในชีวิต ก็ขอให้เพื่อนๆเดินไปในเส้นทางที่ดีแล้วก็มีแต่ความสุขค่ะ จริง ๆ คิดว่าอยากจะจัดแฟนมีตค่ะ อาจจะไม่เชิงเป็นคอนเสิร์ตแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เจอแฟนคลับนานแล้ว เราก็เลยอยากจะแบบจัดแฟนมีตเล็กๆน้อยๆให้แฟนคลับได้มาเจอกับเราได้พูดคุยกันค่ะ เรียกได้ว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็จัดเมื่อนั้นเลยค่ะ ใช่เพราะว่าแบบอาจจะกังวลในเรื่องสถานการณ์ด้วย แล้วก็อาจจะต้องบอกแฟนคลับล่วงหน้าก่อนว่าไม่รู้ว่าเขาจะสะดวกหรือเปล่าฝากติดตาม จริง ๆ เชื่อว่าทุกบทละครเนี่ยมีความยากง่ายแตกต่างกันอยู่แล้วสำหรับเรื่องนี้เองหมอตลอดกาลนะคะซิกก็รู้สึกว่ามันยากตรงที่เราไม่เคยเป็นหมอมาก่อนนะเนาะแล้วเราก็ต้องมาแบบจำหลาย ๆ อย่างในระยะเวลาอันสั้น ก็ถือว่าเป็น challenge แล้วก็มีความท้าทายสูงมากค่ะโหจริง ๆ แล้วไม่เลือกงานเลยมากกว่าค่ะ เหมือนแบบอะไรที่เข้ามาส่วนใหญ่เราก็พร้อมจะรับไว้ แต่ว่าส่วนใหญ่บางทีอาจจะมีบางอย่างที่เราเอ้ย อันนี้แบบเราขัดต่อความเชื่อของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้รับ ตอนนี้นะคะก็สำหรับหมอตลอดกาลนะคะ ก็ฉายทางช่องไทย PBS นะคะ หมายเลข 3 อย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ